ไป
สวัสดีไป สวัสดีค่ะ
วันนี้นะคะ วันนี้ช่อง Jittiya เปลี่ยนกันนะคะ เอาไป เอามุดมาเลยค่ะ
มาค่ะพี่น้องเข้ามาพี่ อย่าว่าอย่ามาเบิ่งแม่มันเด้อ แม่มันก็มีเด้อ ดอกงามอยู่ งามอยู่เนาะ
ได้ซุมื้อเนาะ
ได้ซุมื้อ
เก็บซุมื้อ
ได้ซุมื้อ ได้ซุมื้อ
พ้ออีกแล้วค่ะ ดอกที่สอง มื้อนี้เปลี่ยนจากเก็บเห็ดทอมเป็ดแต่ละหม้อมาเก็บเห็ดเผิ้งหวานจ้ะ นั่งตกปลาอยู่ริมตลิ่ง โอ้ ไม่ใช่ เก็บเห็ดนะคะ
เออ ได้อยู่ แข็งแข็ง ได้อยู่ สวย
เอาโชว์หน่อย เออ ได้อยู่ตัวนี้
สวยจังซี่ล่ะ ยามนี้มันสวยกว่านี้เป็นไปบ่ได้ดอก
เอา เดี๋ยวสิตัดให้ นี่ เอาอยู่แม่นบ่ บรรยากาศนะคะ ใบไม้ร่วง โอ้ย ลม มันเจออะไรเอ่ย โอ้ เห็ดเงา เห็ดคอนสน
จะไปฝากหมู่ที่ทำงาน
อ๋อ เพิ่นกินแซ่บบ่
เออ เรามัก พี่เจียวเรามัก เก็บเห็ดคอนสนไปฝากพี่เขา
โอ้ เงางามอีหลี อันเบิ่งในหนังสือมันหมวกหนึ่ง
เอาอันเห็ด
มีหมวกหนึ่ง
เห็ดอัน เห็ดเอียงกันล่ะ เห็ดอัน
ก็กับ ถ้าบ่มีอีหลีก็แกงแซ่บอยู่เด้อ
โอ้ นางแซ่บอยู่นะ
โอ้ย เบิ่งเห็ดอันนี้ดู เห็ดอีหยังนี่
เห็ดอีหยังขวัญ
เห็ดเงาใหญ่บ่
ไป โทรศัพท์ มองนะ เสียดายเนาะ เป็นจังได โอ้ย เฒ่าค่ะ เฒ่า
ปีนี้พี่ก็ได้หลายอยู่ได้บางคนใหม่
เห็ดหัวส้ม อีกแล้วครับท่าน
ยังบ่บาน
กำลังสิบาน ขายาวอยู่
ได้อยู่ ได้อยู่ ตัดมันออกไปโลด บ่ต้องเสียดายมันดอก
ป้านี่
งามพี่น้อง
อยู่นำกันดีนะ
งามเนาะ ยังกำลังส่องอยู่ สวย
ส้มดีเนาะ มีดอันนี้เก็บขึ้นมาได้เห็นบ่
เก็บขึ้นมาได้สายใหญ่มีแต่
ดีกว่านั่นนี่นะ ใบไม้ร่วงมันสวยงามนะ ป๊าด เห็ดหน้าแหล่ว่าซั่น ดอกบางใหญ่ค่ะพี่น้อง แต่ว่าก็เฮาบ่เอาดอก มันมีดอกเดียว เอาไว้ซะก่อน <laughs> อ่ะ
ดอกใหญ่ดีเนาะ
เฮาก็มาพ้อป่า เห็ดทอมเป็ดอยู่ป่านี่แหละจ้ะ บัดทีนี้
เห็ดปี
เห็ดแต่ดำ มันก็เป็นสาย เป็นสาย
เอาไปฝากปูอีกวัน
เอาเก็บเปีย
มีชุบ
ป่านั่นกับป่านี่
มันคนละ หนังคนละม้วน
หนังคนละม้วน
หนังแต่กับ
เอามาเบิ่งป่านี่ <laughs> อันนี้ป่าของ kwanjit kwanjit ป่า kwanjit ป่านี่ มีสองป่าให้เก็บนะจ๊ะ FC อย่าเข้าใจผิดเด้อ
บ่ล่ะ เพิ่นบ่เข้าใจผิดให้ดอก เพิ่นเข้าใจเฮาคือหยังนี่ <laughs> นี่บ่น้องนี่ตรง
นี่ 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 FC ผู้น่ารักเดี๋ยวก็มาเก็บด้วย
ได้ไป ได้ไป อันนี้ อยู่นี่มันก็สิหายากจังซี่แหละจักหน่อย เพราะว่าป่านี้เป็นป่าคนย่างหลาย ผู้ใดเขาก็พาลูกพาเต้าเขามา วังนี่
เว้ย นาฬิกาคืองาม
อย่าเพิ่ม อย่าเพิ่ม
นาฬิกาสวยนะคะ
<laughs> ดอกเนี่ยนะ นี่
อึ๊บ ดอกบานใหญ่อยู่ งามอยู่ ดอกงามอยู่เด้เนาะ ดอกกำลังสิบาน เอาอยู่บ่นี่ ขอนสน เซาแล้วบ่ โอ้ งามงาม ไหม บ่เอาก็บ่เอา เอา อึ๊บ ได้อยู่จ้ะ ได้อยู่ดอกเนาะ เอาโลด นี่ดอกน้อยค่ะ ดอกน้อย ดอกเห็ดอันนี้ น้อยอยู่ หลายคักนะจ๊ะ เห็ดน้ำบาก เป็นดง ดงเห็ดน้ำหมาก มันเป็นดงอยู่นะคะ เป็นไง หลายนะ บ้านเฮาก็คือสิเก็บเอาเบิดแล้วเนาะ แต่ว่าอันนี้เฮาบ่เอา มาถ่ายเบิ่งซื่อๆ จ้ะ โอ้โอ้โอ้ กล้องก็ตีลังกา น่ะ หลายคักนะ เกิดตามถนนเนาะ
โอ้ เอาอยู่บ่
ทาก
เอาบ่
ตัดแล้วก็สิเอาตัว เอารถไป โอ้ย ดอกนี้สวยนะคะ เห็ดหัวส้ม อันนี้มันจะสูงจักหน่อย
เออ มันต้นหญ้ามันหลาย แต่มันก็เอาได้อยู่
อันนี้เอาบ่ได้เด้
โอ้ ขายาว <laughs> ยาวอีหลี <laughs> ดอกก็จะเท่าอย่างนี้จ้ะ ขา
ได้อยู่ ได้อยู่
ได้อยู่บ่ สูง
ได้อยู่
ดูเด่น มีสง่าราศี นี่งามงามงาม
ว่างอยู่ นี่ นี่ ฮอดคอนเอาใหญ่มัน
<laughs> มีคนตัดไปแล้วดอกนี้มันก็ได้ใหญ่อยู่ผู้เดียว
มีคนเอาใหญ่
นี่ โอ้ บานแล้ว แก่แล้วตัวนี้
ใหญ่คักเนาะ
เฮ้ย
พอดีเลยกิน
<laughs> ปาด My God เออ กำพอดีเลยเนาะ
พอดีเลยแม่กิน เอาไว้นี่ก่อน
เอาอีกดอกหนึ่งอย่าพุ่น
นี่ดอกนี้
ตามไปเลยค่ะ ตามมาดูดอกนี้
ปีนี้เห็ดเผิ้ง เห็ดเผิ้งแดง เดี๋ยวนี้จะดอกใหญ่ๆ แม่ อยู่บางหัวมุมเนี่ยดอกใหญ่
อวบอวบแล้วเนาะ
งามอยู่
ใบไม้ก็สีเขาเดียวกันเลย สีใบไม้งามเนาะ เหลืองอีหลี ไปบ่ทันนะคะ โจกก่อนละ ออกกำลังกายเพื่อสุขภาพนะคะ
แม่นอยู่บ่
นี่
เอาไป ตามพี่น้อง พ่อพี่น้อง
เห็นบ่ดอกเห็ดจ้า
นี่อยู่ว่างนี่ มันอยู่ว่างนี่
เอา อุ้ย
ดอกงามนะ
อือหือ
ตอนมื้อเฮามาเฮาได้
ยังอวบอยู่นะคะเนี่ย
เออ อยู่ว่างนี่แหละที่เฮาได้สองกะตา
ก็มันก็เป็นแต่เกิดอีหลี หม่องนี่ มากี่รอบก็ได้จักทุกรอบ มาค่ะ
นะคะ
จ้า จ้า เห็ดหัวส้มอีกแล้ว ดอกอะไรเอ่ย
ห้อย ห้อยเย่ละตัด
ขายาวๆ นะคะ
สวยเนาะ
ไปฝากผู้บ่าวกัน
เห็นบ่ สวย
คนละดอกแล้วเฮาถ่ายดอก
หัวขาด แฮปปี้มากเลยค่ะ หัวโกโดนี่
ใหญ่เนาะ ตัดออกมาโลด เฮาไปได้มาป่าอีกตัวเด้ โดนเด้ ก็จะได้มา
ทีนี้นะ มันก็สิเบิดหน้าหนาวเนาะ
ตรงยังนี่
โอ้ย บ่แม่น
ตรงอยู่แต่ว่าตรงน้อย มากันมาพี่
เอ้ย
เอางามเนาะ
พี่จะมือตรง เห็ดตีนแกะ
ไปหากินได้ด้วยนี่
นี่แหละ ไข่เจียวนี่แซ่บคัก
อุ้ย ผัดกะเพรา ผัดกะเพราใส่สามชั้น มาไป ผัดกะเพราใส่สามชั้นนี่ โอ้ สุดยอดเลยเด้นี่
โอ้ เดี๋ยว มีฝุ่นตัวนี้ เดี๋ยวว่าเห็นคนไทย คนไทยก็เดี๋ยวว่าเห็น เดี๋ยวถ่ายคลิปสิเฮ็ดไข่เจียว
นี่
<laughs> ผู้เก็บก็ได้บอกกำกับไปพร้อมบ่
อ๋อ ผู้กำกับเนาะ
ผู้กำกับนะคะ
กำกับนิดหน่อย นี่
ได้กำเลยจ้ะ
สามชั้นนี่แซ่บเลยนะ
แซ่บ โอเค
ชงมา
ใหญ่ค่ะ แข็ง อู้ ดังปก แข็งอยู่ตัวนี้
เห็ดเผิ้งนกยูงบ้านเนาะ อู้ งาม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  แดงเลย
เป็นกลุ่มเลยค่ะ
นี่แหละ นี่แหละ แล้วก็ลำแซ่บ เพราะหยัง เพราะว่ามันบ่ได้ขูด
ล้างเลยแม่นบ่
เว้ย ปัดปัดปัดออกก็ลวกล้าง นี่แหละ
ดองไว้แต่ปีที่แล้ว บ่ทันได้เปิดอยู่
แซ่บ
ถ้าดอกใหญ่กว่านี้นะ
โอ้ ซ้ำนี่ล่ะ ดอกใหญ่กว่านี้ยายก็บ่เอา
หนึ่งค่ะ แก่แล้วนี่ พ้ออีหยังอยู่ในป่า
เห็ดเผิ้งขาว
เห็ดเผิ้งขาว
เออ อีหลี ในป่านั่นน่ะ ที่นางเขาไปเก็บมื้อนั้น เออ
สวยนะคะ เสียงฮ้องมาแต่ไกล เจอเห็ดเป็นหนานว่าซั่น
จังสิบ่ได้เนาะ
ใช่เลยค่ะ
ผู้ใดย่างมาพ้อจังสิ อยากรู้
มื้อนั้นคือว่ามา
บ่ได้เข้ามานี่
เพราะว่าบ่ได้ฮู้จักป่าได้มาดามย่างลงมา
อ้าว อีน้อยๆนี่เจ้าเห็นเองบ่นาง
มา มา
ตากอยู่
เสียดายเนาะนี่เนาะ เนาะ นี่นะ
เอาไปตากมันจะเป็นเด้
เป็นจังไดนี่ ขาแข็งอยู่ ขาแข็งอยู่ตัวนี้
ไปให้ Jittiya ให้โลด
ดอกมันบานเนาะ เป็นตาตื่นเต้นดีใจคักแท้ อย่าเพิ่งถ่ายเบิดเด้อ
ทางนั้นบ่ มื้อนั้นนางผัวอยู่
เนาะ นางแบบเมื่อย
บ่
บ่เมื่อยดอกค่ะ ได้ค่ะ ต้องม่วนนะคะนี่ เอ้า ม่วนเข้ามาพี่ยา หัวก็ฟูเบิดแล้วนี่ ฟูค่ะ ฟู
โอ้ งาม โอ้ ก็แม่นมันบ่บานเบิดเนาะ
เสียดายเนาะ โอ้ มัน
ก็สิได้คักว่าบางนี่เนาะ
โอ้ย สุดยอดค่ะ ต้นขาว ขามันยังได้อยู่ตัวนี้ ได้บ่ เน่า ก็เต็มตะกร้าแล้ว เฮาก็สิกลับตัวจ้ะบัดนี้ ฮะ พี่ยา เดินกลับแล้วค่ะ เฮาก็สิเมือบ้านแล้วบัดทีนี้ นางแบบเฮาก็สิไปทำงานแล้ว เราก็จะปิดคลิปแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ ไปเจอกันคลิปใหม่นะคะ งวดหน้าก็สิไปเก็บเห็ดนั่น cèpe de la mort สวัสดีค่ะ ดอกสุดท้ายละ เราก็สิกลับบ้านจ้า ขอบคุณที่รับชมรับฟังนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ช่อง Jittiya Ma Channel ด้วยนะคะ ขอบคุณหลายๆ จ้า สวัสดีค่ะ นี่ก็ออกมาแล้วจ้ะ เฮาก็สิกลับบ้านน่ะ แบ่งพูดแบ่งเต้ากันแล้ว
ไปนั่งโลด ส่งกิตติยาเด้ เต็มกระตา กระตา บ่เอาเห็ด
บ่ได้เลยมัน รู้แล้ว รู้แล้ว
I can see you through a little far away.
ห่อส้ม เก็บไป
내게로 가서 melt your heart.
ไข่เจียวเห็ด
서툴지만 이해해줄래? 동화 속에서만 보던 just like shining star.
서로 바라보는 이곳. I'll be always by your side.
กลับบ้านนะคะ
Sunny day, you make my dream come true. 행복한 너 그리고 나 우릴 비추고 With you by my side. 멈춘 시간 속 서로가 마주하는 이곳. I've been waiting for a love like this so